แม้ว่าตอนนี้คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกยังคงต้องอยู่ในเรือนจำจากกรณีของการส่งตัวไปรักษาที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ แต่กลายเป็นว่ามีอีกสองประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นล่าสุดศาลฎีกามีคำพิพากษากลับนะคะ ให้คุณทักษิณเนี่ยจ่ายภาษีคืนรัฐ หนึ่งจุดเจ็ดหก หมื่นล้านบาท จากการขายหุ้นชินคอร์ปให้กับลูกๆของตัวเอง โดยมองว่าเป็นลักษณะของนิติกรรมอำพราง อีกประเด็นหนึ่งก็คือคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นคดีที่คุณทักษิณเนี่ยตัดสินใจกลับมาที่ประเทศไทย แล้วไปขึ้นศาลศาลชั้นต้นตอนแรกยกฟ้องไปแล้ว เนื่องจากมองว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอ แต่ปรากฏล่าสุดอัยการสูงสุดมีมติอุทธรณ์กลายเป็นว่าหลายคนเชื่อมโยงว่าเป็นการสกัดไม่ให้คุณทักษิณเนี่ยออกมาทันในห้วงเวลาของการเลือกตั้งหรือเปล่า อย่างคุณชูวิทย์ก็พูดชัดเจนนะ เป็นแผนสกัดทางการเมือง
ค่ะ
แต่ทีนี้ไปฟังความเห็นจากอีกท่านหนึ่งอย่างคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์นักกฎหมายที่ติดตามคดีของคุณทักษิณมาตั้งแต่ศาลชั้นต้นเลยนะคะ คุณชาญชัยบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของแผนสกัดทางการเมือง ไม่เกี่ยวข้องกับการสั่งการต่างๆ หรือว่าเรื่องบารมีของคุณทักษิณในเรื่องของการเลือกตั้ง เนื่องจากมองนะคะว่าแม้คุณทักษิณเนี่ยตัวอยู่ในเรือนจำแต่ก็สามารถสั่งการออกมาด้านนอกได้อะลองฟังเสียงค่ะ
โน้ไม่ไม่ใช่มันคนละเรื่องกันคือออกไม่ออกมาเนี่ยคุณทักษิณนี่นะครับมันคนละเรื่องกันคนละเรื่องกันเลยแม้ว่าวันนี้คุณทักษิณไม่ออกจากเรือนจำคุณทักษิณก็ยังมีบารมีในการสั่งการเลยได้จากเรือนจำออกมา
อาจารย์เชื่อว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถามว่า ทำไม ฮะ
อาจารย์เชื่อว่าอยู่อยู่ในเรือนจำก็สามารถ
อะไร
สั่งการได้
ทำได้ก็คนเข้าไปเยี่ยมมันเอาสมุดพกเข้าไปแต่ผมไม่อยากไปพูดว่าเขาเอาอะไรเข้าไปมากกว่านั้นนะแต่ว่าเขาเอาสมุดพกเข้าไปก็จดได้ไงเขาก็สั่งอะไรมาให้ไปถึงใครยังไงแบบไหนก็ทำได้เป็นเรื่องปกติก็ไม่ได้ทำผิดกฎหมายไงแต่ว่าเขาก็ทำได้หมายถึงว่าคุณทักษิณก็ยังมีอิสรภาพในในความคิดของแกไม่มีอะไรผิดปกติหมายถึงว่าพวกลูกๆเมียไปเยี่ยมเนี่ยเขาก็อาจจะฝากอะไรมาถึงใครให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นนะอะไรก็ว่าไป
คุณชาญชัยมองว่าคือเรื่องของคดีความล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็พูดถึงคดีของการขายหุ้นชินคอร์ปด้วยหรือว่าชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บอกว่าตัวเขาเนี่ยติดตามคดีเลี่ยงภาษีหุ้นชินคอร์ปตั้งแต่คำพิพากษาของศาลชั้นต้น และติดตามมาทุกศาลพูดตลอดว่าสิ่งที่คุณทักษิณกระทำคือนิติกรรมอำพราง มีการโอนหุ้นไปขายให้กับลูกๆ มูลค่าหนึ่งบาท แล้วให้ลูกเนี่ยเอากลับมาขายในตลาดหุ้น สี่สิบเก้า บาท ซึ่งสุดท้ายแล้วเรื่องนี้มองว่าเป็นความผิดที่คุณทักษิณจะต้องจ่ายค่ะ
อันนี้ผมยืนยันว่าคุณทักษิณต้องจ่ายอันนี้เป็นนิติกรรมอำพรางตั้งแต่เริ่มแรกแล้วที่เอาหุ้นไปโอนขายลูกบาทหนึ่งแล้วให้ลูกมาขายในตลาดสี่ สี่สิบเก้าบาทอันนี้เป็นนิติกรรมอำพรางมันอยู่ในคำพิพากษาที่ผมเอามาอธิบายตั้งแต่เมื่อแปดปีที่แล้วแล้วแล้วผมก็บอกกับบิ๊กตู่ตอนนั้นคณะอนุกรรมการเนี่ยศึกษาการทุจริตไปป้องกันและปราบปรามการทุจริตเขาก็มอบหมายให้ผมไปทำการศึกษาเป็นคณะนะครับผมไม่ได้ทำคนเดียวก็มีพลเอกพระจุลตามประทีปเป็นประธานแล้วก็มี มีอัยการมี องค์คณะก็มีสตงมีปปงมี ปปทมีปปชด้วยตอนนั้น ซึ่งมันเป็นมันมันไม่ได้อยู่ในเกี่ยวกับเรื่องของของสภาปกติก็เลยเชิญปปช ส่งตัวแทนเข้ามาร่วมเป็นคณะด้วยแล้วทุกคนก็ช่วยกันดูกฎหมายว่า แล้วก็ดูคำพิพากษาที่ผมก็ ผมก็เรื่องนี้ขึ้นมาบอกว่าในหน้าร้อยเนี่ยศาลเขียนไว้ชัดเลยว่าไอ้เรื่องภาษีเนี่ย ไม่เกี่ยวกับคำยึดทรัพย์เพราะฉะนั้นภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องนิติกรรมอำพรางแน่นอน
คือต้องบอกว่าคดีภาษีหุ้นชินคอร์ปเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สี่สิบเอ็ด ถึงปี สี่สิบเก้า นะคะคุณผู้ชมก็ค่อนข้างยาวนาน และปรากฏว่าคุณทักษิณก็มีการต่อสู้ที่ชั้นต้นชั้นอุทธรณ์มาตลอดเป็นผลบวกแต่คราวนี้ศาลฎีกาพิพากษากลับคุณชาญชัยก็อธิบายว่าที่ผ่านมาฝั่งของคุณทักษิณเนี่ยมีการเอาข้อกฎหมายต่างๆมาอ้างเอาคำพิพากษามาบิดเบือนอ้างว่าสิ่งนี้ถูกยึดทรัพย์ไปแล้วหรือว่าอยู่ในยอดเงินสิ่งนี้สรรพากรที่ไปให้การต่อศาลก็ให้การลักษณะเดียวกันว่าเงินที่ต้องเสียภาษีถูกยึดทรัพย์ไปแล้วซึ่งศาลก็เขียนข้อมูลไว้ชัดเจนศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองบอกไว้ว่าเงินที่ยึดทรัพย์เกี่ยวข้องกับความผิดการทุจริตแต่ว่าเรื่องภาษีเนี่ยคุณชาญชัยบอกว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งศาลไม่ได้วินิจฉัยให้แยกฟ้องไปต่างหากดังนั้นจะมาบิดว่าเงินภาษี หนึ่งจุดเจ็ดหก หมื่นล้านที่ต้องจ่ายถูกยึดทรัพย์ไปแล้วเป็นไปไม่ได้หลังจากนี้ต้องดูว่าหลังศาลมีคำสั่งให้คุณทักษิณจ่ายภาษีดังกล่าวโดยให้สรรพากรไปดำเนินการเรียกเก็บภาษีพร้อมเบี้ยปรับและเงินเพิ่มตามหนังสือแจ้งการประเมินภาษีอากร กรณีนี้คุณชาญชัยระบุว่าถ้าคุณทักษิณบิดพริ้วก็จะถึงขั้นการยึดทรัพย์เพราะคดีถึงชั้นฎีกาถือว่าสิ้นสุดแล้วหากบิดพลิ้วคดีนี้อาจขยายไปถึงคดีอาญาอีกคดีหนึ่งพัวพันไปถึงลูกหรือว่าเรื่องของการฟอกเงินค่ะ